หลังจากที่ปปช.มีการลงพื้นที่ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจังหวัดพังงาแล้วก็ไปเจอว่าอาจจะมีการทุจริตการเก็บเงินค่าเข้าอุทยานแม้ว่าจะมีการนำระบบ e-ticket มาใช้แล้วก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าอาจจะมีรายได้รั่วไหลครับคุณผู้ชมไม่ต่ำกว่าเดือนละหลายล้านบาทเลยครับ ชุดเฉพาะกิจฉลามอันดามันของปปช.สุ่มตรวจเรือสปีดโบ๊ทของบริษัทซีสตาร์อันดามันขณะจอดเทียบชายหาดหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันที่พังงาครับและภาพนี้เกิดขึ้น 25 มีนาคมที่ผ่านมานะครับจากข้อมูลการลงทะเบียนของนักท่องเที่ยวผ่านระบบ e-ticket จ่ายค่าเข้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันระบุว่าในวันนั้นจะมีนักท่องเที่ยวคนไทย 4 คนชาวต่างชาติอีก 5 คนก็รวมแค่ 9 คนนะคุณผู้ชมที่เดินทางไปแบบไปเช้าเย็นกลับครับหรือที่เรียกกันว่า one day trip 9 คนครับนั่นหมายความว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันจะมีรายได้จากการเก็บค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานคนไทยก็รวมแล้วทั้งหมดเนี่ย400 บาทแล้วก็ชาวต่างชาติอีก 2,500 บาทรวมทั้งหมด 2,900 บาทเท่านั้นแต่พอปปช.ลงพื้นที่ไปปุ๊บไปสุ่มตรวจไปเจอเรือลำนี้กลับพบข้อมูลนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนชาวต่างชาติต่างกันหลายเท่าตัวนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่โดยสารมาเนี่ยรวมแล้ว 64 คนนี่คือเรือลำเดียวนะครับและทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย ถ้าคำนวณเป็นรายได้ค่าธรรมเนียมก็จะตกอยู่ที่ 32,000 บาท ทางกรมอุทยานแห่งชาติ ก็มีส่วนต่างรายได้ในการเก็บค่าธรรมเนียมถึง 29,100 บาทซึ่งอันนี้เกิดขึ้นบนเรือเพียงแค่ลำเดียวนะครับ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ปปช.เฝ้าติดตามสังเกตประมาณ 1 ชั่วโมงปรากฏว่าไม่ใช่แค่เรือลำเดียวสิคุณผู้ชมปรากฏว่ายังมีเรือนำเที่ยวมาจอดเทียบชายหาดส่งนักท่องเที่ยวหน้าอุทยานมากถึง 59 ลำนี่แค่วันเดียวนะคุณผู้ชม แล้วก็มีรายชื่อแจ้งนักท่องเที่ยวที่ซื้อตั๋วแบบ e-ticket เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยมากกว่า 500 คนแต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมพอตรวจสอบแล้วเป็นคนไทยน้อยมากไม่ถึง10%นะครับแต่ว่าที่เหลือที่ว่ามาเป็นชาวต่างชาติหมดเลยครับ
จำนวนคนที่ระบุไว้ที่ซื้อตั๋วไว้เนี่ย ที่ระบุไว้ใน e-ticket เนี่ย น้อยกว่าที่นับได้ นี่กรณีที่หนึ่งนะหลักๆสองคือระบุไว้ในระบบเนี่ยใน e-ticket เนี่ย ในข้อมูลว่าเป็นคนไทย แต่จากการตรวจสอบปรากฏว่าเป็นชาวต่างชาติในสองกรณีนะครับ ซึ่งจากการใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงเศษ นับเรือจำนวนที่นับเรือประมาณ12 ลำนะ ก็ทำให้ มีเห็นความแตกต่างนะครับ ซึ่งรัฐเสียหายไป ประมาณ 156,300 บาท
คุณผู้ชมน่าสนใจถ้าเราไปดูราคาตั๋วค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันแบบ e-ticket จำหน่ายในราคาคนไทยเนี่ย100 บาท เด็ก 50 บาท ส่วนต่างชาติเนี่ยจะจำหน่ายเป็นผู้ใหญ่เนี่ย500 บาท แล้วก็เด็ก 250 บาท ซึ่งจากการตรวจสอบข้อมูลในวงรอบเดือนที่ผ่านมา ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาท่องเที่ยวเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันมากกว่า 40,000 คนต่อเดือนครับ แต่ข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบพบว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวชาวไทย และเกือบทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติ ปปช.เขาก็เลยสันนิษฐานต่อว่าอาจจะเกิดช่องว่างการจัดเก็บรายได้ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันมานานแล้ว เลยทำให้เราเนี่ยสูญเสียรายได้เฉลี่ยเดือนละกว่า 5 ล้านบาท ซึ่งปปช.บอกว่ากำลังเร่งตรวจสอบพยานหลักฐาน หรือว่าเอกสารต่างๆ อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
คำถามคือเรื่องนี้มันเพิ่งจะเกิดขึ้นใช่หรือไม่ไม่ใช่ครับคุณผู้ชม เรื่องนี้ยืนยันโดยอดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติอย่างนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรนะครับออกมาบอกแบบนี้นะครับบอกว่าตอนที่ท่านยังทำงานอยู่นะครับพบว่ามีรูปแบบของการฉีกตั๋วที่เป็นระบบฉีกตั๋วนะครับแล้วก็ไปเจอกรณีการทุจริตในหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งกรณีฉีกตั๋วผีไม่สอดคล้องกับจำนวนของนักท่องเที่ยวจริงๆราคาตั๋วที่มันเป็นส่วนต่างระหว่างชาวไทยกับชาวต่างชาติแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเก็บรายได้แบบเหมาจ่ายกับทางผู้ประกอบการด้วยครับ
วิธีการโกงเนี่ยก็โกงโดยใช้หนึ่งวิธีการโกงโดยใช้คน คือเปลี่ยนจากฝรั่งเป็นคนไทย
อืม ครับอืม
สองก็จะใช้เทคนิคแบบเปลี่ยนจาก จำนวนนักท่องเที่ยวซีซีเนี่ยไม่จำกัด พวกเรือเนี่ยเข้ามาได้เลยเข้ามาได้รอบทิศ
อืม ครับ
แล้วก็ไปดีลเป็นรายวีครายเดือนกัน
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุชัดเจนเลยครับว่าจะไม่ปล่อยให้เกิดความเสียหายต่อกรมอุทยานอย่างแน่นอนเพราะว่าการจัดเก็บรายได้จะลดลงแล้วก็มีผลต่อการเกลี่ยเงินไปบำรุงอุทยานอื่นๆทั่วประเทศเรื่องของการจัดเก็บรายได้อุทยานเนี่ยจริงๆเราก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้กันมาหลายปีเนาะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็จะเจอลักษณะของการถ้ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็คือการฉีกตั๋วผีอย่างที่คุณชัยวัฒน์บอกไปแต่พอมีระบบ e-ticket เข้ามาก็ด้วยความหวังว่าจะทำให้เรื่องของการฉีกตั๋วผีนั้นมันจะหมดไปแต่กรณีที่หมู่เกาะซิมิลันล่าสุดเนี่ยมันก็เป็นบทพิสูจน์ได้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้นมันก็อาจจะยังมีช่องทางที่นำไปสู่การทุจริตได้อยู่ดีก็คงจะต้องไปหามาตรการกันต่อไปนะครับ
ครับ
ค่ะ การใช้ e-ticket เนี่ยทำให้ทางกรมอุทยานมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีการทุจริตกันเกิดขึ้นอยู่อย่างหนึ่งที่บอกว่าต้องไปเข้มงวดกันก็คือบุคลากรนะคะ ถ้าหากว่าเป็นหูเป็นตาหรือว่ารู้เห็นเป็นใจกับผู้ประกอบการก็อาจจะทำให้เกิดช่องโหว่แล้วก็เกิดการทุจริตขึ้นได้นะคะ